สวัสดีค่ะ ชาวนาวันหยุดค่ะ วันนี้มาติดตามนานะคะ ของคุณนุกูลนะคะกขเก้าห้าค่ะ ดกเจ้าพระยาหลังจากที่เราใส่ สิงโตนำโชคนะคะ รอบที่สองนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ฉีดกิ่งทองเลยนะคะ เราใส่ไปได้ วันนี้ครบหกวันพอดีนะคะ อันนี้ข้าวได้สามสิบหกวันแล้วค่ะ ดูผลงานนะคะ ข้าวเขียว อ่อนๆสวยงามนะคะ แตกกอดีค่ะ ข้าวแตกกอนะคะ ข้าวกอขอเก้าห้าดกเจ้าพระยานะคะ อันนี้ข้าวได้ สามสิบหกวันแล้วค่ะ ค่ะ ผลงานนะคะ สิงโตนำโชคค่ะ ของบริษัท พี ยู Network นะคะ ลดต้นทุนนะคะ สวัสดีค่ะ เราจะมาติดตามนาแปลงคุณนุกูล อย่างสม่ำเสมอนะคะ ยันเก็บผลผลิตค่ะ ถ้าชาวนาท่านใดนะคะ สนใจในผลิตภัณฑ์ ของเรานะคะ กิ่งทองใบหยก สิงโตนำโชค ไทม์สปีกนะคะ สามารถ ติดต่อมาได้ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
I'll call you till the candles burn down this place. I'll call you till my pity party's in flames.